สวัสดีครับสำหรับคนที่มีปัญหาเสียบสาย iPhone แล้วชาร์จแบตไม่เข้านะครับผม ผมมีวิธีแก้ สอง วิธีนะครับ วิธีแรกเลยนะคือให้กด Restart เครื่องนะครับผม ได้ไม่ได้ไม่เป็นไร แต่ถ้าไม่ได้อีกวิธีหนึ่งนะครับผม คือบางทีมันมีเหตุผลบางอย่างที่เวลาเราเสียบสายชาร์จเนี่ยมันอาจจะขึ้นแบบอุปกรณ์ไม่รองรับนะครับผม แต่ว่าขึ้นไม่ขึ้นให้เราลองทำวิธีนี้ก่อนนะครับ ก็ขั้นแรกให้เข้าไปที่ Setting นะครับ Setting แล้วก็เข้าหานี่ครับผม Face ไอ ดี และรหัสครับ อ่ะ ขอใส่ Password ก่อน อุ้ย กดผิด โอเค กดถูกแล้ว แล้วก็เลื่อนนี้ครับผม เลื่อนจนเจอกับนี่ครับ อุปกรณ์เสริมนะผม ให้คุณกดเปิดนะครับ อันนี้คือผมเกิด ผมกดเปิดไว้อยู่แล้วนะครับผม แค่นี้เองครับผม ลองไปทำตามดูนะครับ ถ้าใช้วิธีแล้วยังสายชาร์จเนี่ยเสียบไม่เข้าอีก แสดงว่าอาจจะมีปัญหาที่อุปกรณ์ของคุณแล้วนะครับผม ครับ ขอบคุณมากครับ